สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้นะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กนมชมพูลาวานะคะ ส่วนประกอบเราลงมาให้เพื่อนๆในคลิปเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะแยกไข่แดงไข่ขาวกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทำสองส่วนนี้แยกกัน ในส่วนแรกนะคะ เราจะแยกไข่แดงแล้วก็เติมเป็นนมสดลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะเติมเกลือป่นค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เราก็จะใช้ ตะกร้อมือนะคะ คนให้ไข่แดงแตกตัวแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ จะมาร่อนแป้งเค้กกันนะคะ ในส่วนของแป้งเค้กตรงนี้นะคะ เราใส่ผงฟูลงไปร่อนด้วยเลยนะ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนอีกทีหนึ่งให้แป้งเขาแตกตัวเข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ คนให้เขาเข้ากันในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราก็จะตีให้ขึ้นมือแรงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำทั้งสองส่วนมาผสมกัน ค่อยๆตะล่อมคนนะคะ ให้เขา เบามือนิดนึง เพื่อที่จะได้ไม่แตกตัวนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ พิมพ์ที่เราจะใช้นะคะ เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด 10 เซนนะ เราจะทาด้วยเนยขาวก่อนนะ จากนั้นเราก็เทแป้งใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเขาอบสุกแล้วนะคะ เขาจะสูงขึ้นมาเกือบเต็มพิมพ์เลย แล้วเราก็ นำเข้าเตาอบแบบรองน้ำนะคะ เพื่อที่ให้ในของเค้กของเราอ่ะมันนิ่มแล้วก็ตูดไม่ไหม้นะคะ แกะแล้วเรามาผึ่งบนตะแกรงจะได้ประมาณนี้เลยค่ะแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่เตรียมไว้ในกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพื่อจะรอราดซอสนะคะ แล้วเราก็พักไว้ค่ะ เรามาเตรียมทำซอสกันนะ ซอสนมชมพูทำไม่ยากเลยนะคะ ส่วนประกอบน้อยมากเลย เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปก่อนตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ นมเมจินะคะ ที่เป็นรสสตรอเบอรี่นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ เป็นสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็ใช้นมเมจิสีขาวก็ได้นะคะ เป็นรสนมไปเลย นะคะ แต่ในนี้เราใช้เป็นนมชมพูได้ทั้งรสทั้งกลิ่นนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลย เราคนให้เข้ากันทีนึงก่อนแล้วเราไปนำไปตั้งไฟเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาสุกแล้วก็ข้นขึ้นนะคะ เขาจะหนืดขึ้นมาเลย ใส่เกลือปลายช้อนนะคะ นิดหน่อย เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวพอเราไปตั้งไฟแล้วเขาจะข้นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เขาเย็นตัวลงเราถึงจะนำมาราดขนมนะคะ นี่ได้ข้นประมาณนี้เลยค่ะ สีอ่อนสวยแบบพาสเทลเลยนะคะ พอเขาเย็นลงนะคะ นี่เราจะมาราดบนเค้กนะคะ ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ทีแรก ตักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยกทัพพีขึ้นเพื่อที่ จะให้เขาไหลคุมทั้งหมดก้อนของเค้กนะคะ นี่ จับมาด้านหนึ่งแล้วก็ ดึงขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆหยอดไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็จะรู้หลักว่าต้องหยอดยังไงให้เขาพอดี อันนี้นะคะเราจะแต่งให้เข้ากับรสสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ใช้เป็นสตรอเบอรี่สดค่ะ วางเขาลงไปเลยทุกอันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ใบโรสแมรี่นะคะ เสียบปักอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความ เขียวตัดกันให้สวยงามนะคะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆหัดทำได้เลย สูตรของซอสตัวนี้นะคะ ง่ายมากๆ ส่วนประกอบน้อย แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ หวานน้อยกำลังดีนะคะ ลองทำดูค่ะ